ในเมืองยักษ์อีกประมาณหนึ่งปีจะกลับมา เหสีพระเจ้าค่ะ
มเหสี
อืม ได้ยินแบบนี้เราก็เบาใจ
อุ๊ยได้ยังไงอ่ะ
ไปเถอะ
นั่นน่ะสิได้ยังไงอะไม่ยอมนะฉันไม่ยอมเลยอะ
ได้ยังไงฉันไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมไม่ ยอมไม่ยอมไม่เอา คืนหนึ่ง นางสุวินชาฝันไปว่า มีพญานาคตัวใหญ่มารัดตัวจนนางดิ้นไม่ได้ หายใจไม่ออก ตื่นขึ้นก็คิดได้ว่า หากฝันแบบนี้จะได้คู่ครอง
ฮะ ตายจริง เราฝันแบบนี้ได้ยังไงกัน หรือว่า เรากำลังจะได้คู่ครอง โอ้โหย นี่ในเมืองยักษ์ งั้นหากเราจะได้คู่ครอง ก็ต้องเป็นยักษ์นะสิ โอ้โหย ไม่อยากจะคิดเลยอะ
เหมียว เหมียว
สีเทา อย่าให้ฝันนั้นเป็นจริงเลยนะ เราไม่อยากได้คู่เป็นยักษ์เลยอะ
เหมียว
เฮ้ยได้ออกมาเที่ยวชมสวนแบบนี้ค่อยดีหน่อย อากาศสดชื่น ดูสิ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย สีเทา นั้นเจ้าจะไปไหนน่ะ เดี๋ยวก่อน
ตายแล้วตายอ่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนีแผ่นดินไหวหรือเปล่าอ่ะ
ท่านยังไม่ตาย
เอ่อเจ้าเป็นใครกันเนี่ยอยู่ๆก็มาแช่งเราอะ เออ นาง สวย
ท่านเป็นใครกันเนี่ย หลงเข้ามาในเมืองยักษ์ได้ยังไง
เออคือเรามาตามหาช้างเอ้ยเรามาตามหากวางแล้วก็เลยหลงเข้ามาในเนี้ยที่นี่คือเมืองยักษ์อย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ ท่านรีบออกไปเถอะ หากท่านถูกจับได้ ท่านต้องกลายเป็นอาหารยักษ์แน่ๆ
เออแล้วเราจะไปทางไหนกันล่ะเนี่ย
อยู่นั่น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 ตรงนั้นน่ะเร็วเข้าไปจับมันเร็วนั่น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 
อยู่ไหนอะ ตรงไหนเอาเร็ว ไปสิ
มากันแล้ว ท่านรีบหนีเร็ว
น่าตรงนั้นนั่นจับเลยนั่นนั่นเร็วเข้าไปจับเลย
อยู่ไหน
อย่านะ อย่าเพิ่งจับเขา เขาไม่ใช่ผู้ร้าย
ทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ ผู้บุกรุก เราต้องจับไปรายงานตัวไม่งั้นพวกข้าพุทธเจ้าจะต้องเดือดร้อนโทษฐานที่ไม่ดูแลความปลอดภัยให้ดี
เราจะสอบถามเขาก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วเราจะทูลเสด็จพ่อเอง
พระเจ้าค่ะ
จริงด้วยสิ เมื่อคืนเราฝันประหลาด พอเช้ามา เราก็ได้เจอกับบุรุษผู้นี้เลย หรือว่า อืม <coughs> เออ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อของเรา ตามเรามา
คนอะไรเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์เร็วๆรับไม่ทันเลย เฮ้ยเนี่ยนะผู้หญิงอาตัวแม่
เจ้าพูดว่าอะไรนะ
โอ้โหเปล่าพระเจ้าค่ะนำไปเลยพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เนี่ยน่ะเหรอ มนุษย์ที่พลัดหลงเข้ามาในเมืองยักษ์ ท่านมาจากไหน ทำไมถึงหลงเข้ามาที่นี่ได้
เออ ข้าพระเจ้าเป็นโอรสของท้าวกันมึก แห่งเมืองเหมัน บังเอิญออกมาล่าสัตว์แล้วก็วิ่งตามกวางทองตัวหนึ่งมา จนกระทั่งหลงเข้ามาในอุทยานของพระองค์ หาทางกลับออกไปเท่าไหร่ก็ไม่พบ ข้าพระเจ้าจึงต้องอาศัยอยู่ในอุทยานมาสองคืนแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้โหชีวิต ป่านนี้พระบิดาของเจ้าไม่ตามหากันให้วุ่นแล้วล่ะ เอาอย่างนี้ เราจะจัดคนส่งเจ้ากลับเมืองก็แล้วกัน
เสด็จพ่อเพคะ ไม่ให้เขาอยู่เที่ยวชมเมืองของเราก่อนแล้วเพคะ
อืมแหมลูกพ่อ เก็บอาการหน่อยดีไหมลูกหืม
<laughs> นางมีใจให้เราแน่เลย <laughs> เออเออ คือข้าพระเจ้าบอกบอกนางเองพระเจ้าค่ะว่าเมืองนี้น่าอยู่ หากมีโอกาสจะขอเที่ยวชมเมืองสักหน่อยพระเจ้าค่ะ แล้วก็จะได้ช่วยราชการด้วยพระเจ้าค่ะ
อืม เอาอย่างนั้นก็ได้
<laughs> ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พระบิดาใจดีจังเลยเพคะ
อืมบอกแล้วไงเก็บอาการหน่อยลูก
โอ้ยเพคะ
กล่าวถึงท้าวรณพักษ์ซึ่งเป็นเจ้าเมือง เมืองหนึ่ง ยัง มเหสีไว้เคียงคู่หลังครั้นถึงเวลาอยากมีคู่ครองทรงให้ราชทูตไปสู่ขอนางสุวินชาและถ้าไม่ยอมยกนางให้ก็จะยกทัพมาทำสงครามด้วย
มันบังอาจมาก
ไอ้หยา ไม่ใช่ความผิดของหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเป็นแค่ messenger
ยังไงข้าก็ไม่ยอมยกนางให้หรอก
ไง
ธิดาของเราไม่เหมาะสมกับเจ้าแม้แต่น้อย แถมยังมา ข่มขู่ข้าอีก ขึ้นเป็นพ่อตาลูกเขยกันไป เจ้าไม่ขึ้นหัวข้าเลย
เสด็จพ่อ ลูกไม่ยอมนะเพคะ หน้าก็ไม่เคยพบ จะให้อภิเษกกับใครก็ไม่รู้ แค่ไม่เห็นหน้า ก็รู้แล้วว่านิสัยหยาบช้า ลูกอยู่กับคนแบบนี้ไม่ได้หรอกเพคะ
ใจเย็นก่อนลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อจัดการเอง เจ้ากลับไปทูลเจ้ารณพักว่ายกทัพมาได้เลย ข่มขู่กันแบบนี้ เราถือว่าหยามกันมากไป ครั้งนี้เรายอมสู้ตาย
<laughs> พระเจ้าค่ะ <laughs> ทูลลาอยู่นานอาจจะถูกจับกินได้ <laughs> ต้องรีบเผ่นก่อนแล้วเรา
เฮ้ย ไม่ น่าเลยเรา จะเอาทหารไปอย่างนั้นเอง
ข้าพุทธเจ้า ทำนายดวงชะตาดูแล้ว พระองค์จะต้องชนะศึกในครั้งนี้ แต่จะต้องอาศัยเทวดาช่วยเหลือ
เออ ข้าพระเจ้าขออาสาออกรบเองพระเจ้าค่ะเป็นการช่วยพระองค์อีกแรงหนึ่ง
พระองค์ไม่กลัวตายหรอกเหรอเพคะ ใครๆก็รู้ว่ารณพักษ์ฤทธิ์มันร้ายกาจนัก
<laughs> ตายเหรอ <laughs> เราไม่กลัวหรอกกลัวว่าต้องเสียเจ้าไปมากกว่านะ
<laughs> อีแหวะ <laughs> เลี่ยนนะเพคะ
<laughs> ดูละครมากไปนะจะวางใจเถอะเราต้องชนะแน่
ชะตาลูกเรา ฝากไว้ที่เจ้าแล้วนะ
ครั้นถึงเวลารณพักษ์ก็ยกทัพมาล้อมเมือง พระชยเชษฐ์นำทัพออกไปสู้รบอย่างสุดกำลัง พระอินทร์ซึ่งเฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ ก็ทรงรู้ว่าพระชยเชษฐ์ต้องพ่ายแพ้เป็นแน่หากไม่ช่วยเหลือ
อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เป็นแรก ต้องสานต่อให้จบ
พระองค์รีบช่วยเถอะพระเจ้าค่ะพระเอกของเราเริ่มจะเจ็บหนักแล้วนะเนี่ย
ถ้าขอมา พระอินทร์ก็จัดให้ เพียง
ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ใช้ศรนั่นซะ แล้วเจ้าจะชนะ
พระองค์ทรงช่วย เราแล้ว คราวนี้รอด น้อยแน่พระอินทร์ได้ตรงไหน
เจ้ามันเป็นตัวร้าย รับชะตากรรมซะเถอะ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ อย่างนี้เราก็แพ้สิ เฮ้ย พวกเราถอยทัพกลับเมืองแล้ว
เราจะยกธิดาของเราให้อภิเษกกับเจ้า
<laughs> พระองค์ตรัสแล้วไม่คืนคำนะพระเจ้าค่ะ
อืม เราจะคืนคำได้อย่างไร ไม่มีเจ้า เราเอากลับง่ายแบบนี้
ถ้างั้นข้าพเจ้าขอรับด้วยความยินดีพระเจ้า
ท้าวกันมึก เพื่อให้เดินทางมาร่วมพิธีอภิเษกสมรสที่เมืองสิงหน เมื่อทำพิธี เรียบร้อยแล้ว ท้าวกันมึกก็พาทุกเดินทางไปเมืองของตน
<laughs> คงถึง
ไปแล้วหนึ่ง หลุดแล้วหนึ่ง
He said it today, okay? Only today. That's already late.
เห็นพระชยเชษฐ์พานางสุวินชากลับมา ก็เกิดความอิจฉาริษยา คอยหา
ครูขา
ค่ะครูลุงแชร์
กลุ่มเล็กใช่ไหม
แล้วค่ะครูขาหนูขอกินขนมไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยได้ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า
ไหนกันนะมาเป็นมเหสีเนี่ยหน้าตาก็บ้านๆสู้เราก็ไม่ได้เนอะ
อืม ทั้งเจ้าชูพระโพดินมีเราตั้งเจ็ดคนยังไม่พอ เป็นมเหสี
นี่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  เพราะว่านางเป็นลูกยักษ์หรือเปล่า
อุ๊ยตายลูกยักษ์ลูกจระเข้เลี้ยงไว้จะจับเรากินหรือเปล่าก็ไม่รู้พวกเราต้องช่วยกันหาทางกำจัดนางออกไปจากชีวิตให้ได้เลยนะ
โอ้จริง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 ใช่เลย
อืมจริงจริงจริงใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ต้องคอยสอน หาข้อบกพร่องให้ได้นะเพื่อที่จะกำจัดนาง
ตกล
ลง
ง เวลาผ่านไปนางสุวินชาก็ทรงตั้งครรภ์ทายาทเป็นคนแรกยิ่งสร้างความไม่พอใจกับสนมทั้งเจ็ดมากขึ้นไปอีก เมื่อนางมีอายุครรภ์ใกล้คลอดบรรดาสนมทั้งเจ็ดจึงสบโอกาสวางแผนกำจัดนางสุวินชา ทันที
หลุดไปแล้วอีกหนึ่ง
แล้วก็หลุดไปแล้วอีกหนึ่ง
ใจเลย
นี่เธอเล่นหมอฟุตด้วยนะ
อีกไม่ เราก็จะได้เห็น
นางก็ยิ่งอึดอัด มากขึ้นปวดหลังด้วยละเพคะ
อุ๊ยตรงไหนจ๊ะเดี๋ยวพี่นวดให้นะ
ตรงนี้เพคะ
อืม
เสด็จพี่เพคะเสด็จพี่
เสด็จพี่เพคะหม่อมฉันมีข่าวดีมาทูลเพคะ ถอยไป เสด็จพี่เพคะได้ข่าวว่าในเขตเมืองมีช้างเผือกพลัดหลงเข้ามาหากเสด็จพี่ออกไปคล้องช้าง มา พูดว่า พี่ จะลองออกไปคล้องช้างดูนะ
อาจอย่างเนี้ยหายากนะเพคะหากพลาดแล้วต้องรออีกตั้งนาน
เสด็จ
ค้างไปแล้วอีกหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
แล้วก็ออก
ดูไม่ทันอะไรตอนเนี้ยยังไม่ได้แบบไม่ได้ดูมากมายแบบตอนนี้อยากดูนะ
หลุดไปแล้วหนึ่งเลยหลุดหลุดไปละสาม
ทำไมคะ ถ้าพลาดแล้ว แล้วอะ
มันค้างบ่อยอ่ะ
รออีกนานนะเพคะเร็วค่ะ ไปเถอะเพคะ หม่อมฉันอยู่ทางนี้ได้กลับมาเจอกันก็ได้เพคะ เถอะเดี๋ยวก็
อย่าพูดดังไปสิ
หลุดไปอีกหนึ่ง
ออกไปอีกหนึ่งรอบ
<laughs> อันนี้รู้สึกว่าน่าจะนับได้ประมาณสิบกว่ารอบแล้ว
วันนี้ไม่ต้องเรียนกันนะ
ไม่ต้องเรียนก็ได้ วันนี้น่าจะไม่มีทำแบบฝึกหัดนะเพราะว่าดูดูแล้วก็น่าจะได้ดูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
ได้เหรอจ๊ะ ฉันอยากเห็นหน้าลูกเป็นคนแรกน่ะ
อืมไม่ได้หรอก ต้องผูกเอาไว้ อย่าเรื่องมากได้มา
ก็ได้จ้ะ โอ๊ย ฉันปวดท้องเหลือเกินอ่ะ ปวดมากเลย เสด็จพี่ เสด็จพี่อยู่ที่ไหน ลองเรียกไปเถอะ ตอนนี้ ฉัน
หายใจลึก
คลอดแล้ว ลูกฉันออกมาแล้วใช่ไหม ผู้ชายหรือผู้หญิงอะ ฮะ
เป็นที่น่าประหลาดใจยิ่งนัก เมื่อปรากฏว่า ลูกที่นางสุวินชาคลอดและพระขันติดตัวมาด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เป็นผู้มีบุญมาเกิด ลูกของนี่ขืนปล่อยให้รอดไปได้
พวกเราเป็นหมาหัวเน่าแน่นอน
งั้น จัดการเลยฉันจัดการเอง ไปแล้วลูกของนาง
จะได้ดูไหมเนี่ยวันเนี้ย
อีกรอบหนึ่ง
ไม่เออเราเปิดใน YouTube ดูเองแล้ว ดึดดึด
งั้นเราเปิดใน YouTube ดูเองว่า ดูแบบนี้ยากแน่
อีสี่
นี่ไง ถ้าเธอไม่เชื่อก็ลองดูเอาเองสิ ลูกแม่ มัน กลับคลอดได้แต่ท่อนไม้อ่ะ
อ้าวเจ้ากลับมาแล้วเหรอไหนล่ะช้างเผือกที่ว่านะ
เออ ลูกตามหาอยู่หลายวันหายังไงก็ไม่พบ ก็เลยเลิกตามหาพระเจ้าค่ะ
ถือว่าเจ้าไม่มีโชคก็แล้วกันนะ เออ
แล้วพระชายาของหม่อมฉันล่ะพระเจ้าค่ะ ได้โอรสหรือว่าพระธิดา
เออ เจ้า ไปดูเอาเองก็แล้วกันนะ
เออ เสด็จ พ่อหมายความว่ายังไงเนี่ย ไหน ฮะเนี่ย ท่อนไม้ชัด
เสร็จพี่ หม่อมฉันไม่เชื่อ คนก็เห็นเหมือนกันหมด
หลุดไปสอนหลุดไปหนึ่งหลุดสองก็ไม่รู้ หนึ่งนาทีเริ่มเหลือใกล้จะหมดเวลาแล้ว งงแชร์หน้าจอ
อยู่ด้วยกัน ก็ทรงตัดขาดอย่างง่ายดาย จิตใจของพระองค์ทำด้วยอะไรเพคะ
หมดเวลาแล้ว
น่าสงสารนะเพคะ แค่ไล่นางออกไปจากวังก็พอแล้วเพคะ น่าสงสารนะเพคะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ครูค่ะหมดเวลาค่ะ
โอเคค่ะ
ปรับเสร็จเหลือแปด
ได้ ใช่เลยค่ะเขียนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ต้องเปิดหนังสือภาษาไทยนะ
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะบ๊ายบายค่ะ adiós
ต้องเปิดหนังสือภาษาไทยอ่านออกเขียนได้นะคะเรื่องชัยเชษฐ์อยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยอะค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูค่อยอ่านนะ
เด็กได้ยิน
มี
คะ
งานให้เท่าไหร่นะ
ได้ค่ะ
หน้าหนึ่งร้อยอะค่ะเด็กๆเปิดหน้าหนึ่งร้อยเลยค่ะเดี๋ยวครูแดงจะบอกว่าเมื่อกี้ลูกดูไปถึงตรงไหนอยู่นะคะ เปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
อ่านะคะเมื่อกี้ลูกดูนะคะเมื่อเมื่อกี้ลูกดูเรื่องชัยเชษฐ์นะคะไปถึงหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะอยู่ที่เรื่องอยู่ที่ตอนที่เมื่อพระชัยเชษฐ์กลับจากคลองช้างนะคะอยู่ที่ย่อหน้าตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะ ลูกสังเห็นไหมคะ
สังเกตค่ะ
เจอยังหาเจอหรือยัง หาเจอยังคะ อ่าตอนนี้เราจากจากหน้าหนึ่งร้อยแล้วก็ไปถึงหน้าหนึ่งร้อยที่เป็นรูปแมวอยู่ค่ะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาดูต่อพรุ่งนี้นะถ้าเด็กๆสนใจนะคะเด็กไปอ่านไปอ่านได้เลยนะคะ อ่านเรื่องชัยเชษฐ์ได้เลยนะอยู่ที่บทนี้เลยนะคะ เข้าใจไหมคะ วันนี้ไม่มีงานอะไรนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่มีงานนะถ้าเด็กสนใจเนี่ยเด็กไปอ่านได้เลยนะเรื่องชัยเชษฐ์ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะครูเรียนค่อยมาดูต่อนะคะให้จบเรื่องก่อนถึงจะให้น้องทำแบบฝึกหัดได้นะคะตอนนี้ยังไม่จบเรื่องนะคะ โอเคนะ ใครมีอะไรจะถามไหมคะ ใครมีอะไรจะถามไหมคะ
ไม่
มีไหมปาเดีย
ไม่
ใครมีอะไรถามไหมคะ มีไหมแค่นี้นะคะวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าลูกค่ะ